สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโมก็จะมานำเสนอวิธีใช้น้ำยาเคลือบอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เดิมทีเนี้ยเขาจะเป็นแบบขวด อ่า อันนี้ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลนะคะ แล้วก็จะมีแบบสเปรย์นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลเหมือนกันนะคะ ในคลิปนี้ที่โมจะมานำเสนอนะคะ และสเปรย์เนี่ยเขาจะติดปัญหาตรงที่ว่าลูกค้าแจ้งมาอยู่ว่าบางทีก็ อ่าฉีดไม่ออกนะคะ ซึ่งมันจะเป็นแค่บางล็อตของขวดที่โมได้มาพวกนี้หัวสเปรย์เขาไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะฉีดพ่นไม่ได้ ถ้าลูกค้าตัวไหนใช้ไม่ได้เงี้ย สามารถแจ้งโมได้เลยนะคะ เดี๋ยวโมจะลองอ่า หาวิธีแก้ไขปัญหาให้เนาะ เดิมทีอันเนี้ยมันเป็นน้ำยาสูตรเข้มข้นด้วยแหละ ซึ่งเป็นตัวเดียวกับตัวแบบฝาเปิดไงคะ แล้วพอมันเข้มข้นมากๆอ่ะ เราฉีดไปปุ๊บแล้วเราใช้ไม่หมดอ่ะ หัวเขาอาจจะตันได้ หรือไม่บางทีมันไม่ออกเลยตั้งแต่แรกเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าไอหัว จากล็อตที่โรงงานผลิตมาเนี่ย เขา ทำได้ไม่ดีพอแล้วมันทำให้ดูดน้ำยาข้นๆเนี้ยมาไม่ได้ เราก็จะต้องใช้ผสมน้ำเอาแล้วก็ฉีดนะคะ อย่างเช่นอันนี้ อ่า ดอกไม้ที่โมฉีดอยู่เนี่ย โมใช้จำนวนเยอะๆเนาะ ถ้าเรามานั่งเคลือบทีละอันมันจะช้าเกินไป โมก็จะใช้ฉีดสเปรย์ และสเปรย์ตัวนี้เดิม เป็นแบบเข้มข้นนะคะ อันนี้ที่โมฉีดให้ดู อันนี้คือสูตรเข้มข้นอยู่นะคะ หัวสเปรย์โมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าปิดฝาให้สนิท ก็จะไม่มีลมเข้าและไม่ทำให้เขาแห้งนะคะ ก็ฉีดได้ปกติอย่างนี้ ฉีดพ่นเข้าไปเลยนะคะ แล้วเราก็รอเขาแห้ง โดยการที่เราเอาเขาไปตากแดดไว้นะคะ หรือเราเอาไปผึ่งในที่ลมโกกก็ได้นะคะ และอีกรูปแบบหนึ่งก็คือฝาเปิดอย่างเงี้ยแหละค่ะ เราเอามาใส่กับขวดสเปรย์แยกอีกทีหนึ่งนะคะ ผสมน้ำให้เจือจางลงได้ กรณีที่ไม่อยากให้ข้นเกินไป แล้วก็ไม่อยากให้สเปรย์เนี่ยอุดตันแบบประมาณว่าให้มันฉีดขึ้นขึ้นง่ายๆนะคะ เราก็จะต้องผสมน้ำแทนดีกว่า เพื่อให้มันเป็นสูตรที่เจือจาง แต่ชิ้นงานของเราก็จะเป็นฟิล์มเคลือบที่บางลงนะคะ ก็จะไม่งานก็จะดูไม่แข็งเกินไป แต่ว่าก็ยังอยู่ทรง แอบงงไหม อาจจะงงแต่อยากให้ลองทำดูว่ามันทำได้หลายแบบ อย่างเช่นอันนี้นะคะ ที่โมทำให้ดูก็เราก็จะฉีดน้ำ <laughs> ฉีดน้ำยาเนี่ยค่ะ ลงไปเลยนะคะ แบบนี้ใส่ไปสักครึ่งนึงก็ได้ แล้วก็ใส่น้ำไปอีกครึ่งนึง หรือใส่ไปในปริมาณที่น้อยลงกว่านี้ก็ได้นะคะ อย่างเช่นอย่างนี้ ก็เติมน้ำเข้าไปได้เลย เติมไปประมาณนึงก็ได้ค่ะ หรืออาจจะเติมน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ เมื่อกี้โมเทเข้าไปแล้วมันกระชอกลงไปนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ไม่น่าเกลียดอะไรนะคะ ก็สามารถพ่นได้เหมือนเดิมค่ะสำหรับอันนี้ แล้วเราก็เขย่าให้เขาเข้ากันอย่างนี้นะคะ หากเราอยากได้ข้นกว่านี้ก็เติมน้ำยาเข้าไปอีกได้นะคะ ตัวนี้มันก็จะช่วยเอ่อเคลือบให้งานกับกรณีที่เราอยากได้งานที่แบบ ที่มันดูธรรมชาติเนาะ เพราะบางทีเคลือบข้นๆแล้วมันจะดูแข็งเกินไปอะค่ะ ถ้าธรรมชาติเราก็จะใช้เนี้ย แล้วก็ฉีดพรมเข้าไป ฉีดแค่พอให้เขาอยู่ทรง เพื่อให้กลีบเขาไม่ม้วนงอนะคะ อย่างนี้ แดดเริ่มออกพอดี เดี๋ยวโมก็จะเอาไปตากแดดไว้นะคะ ตากไว้สักแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเขาก็แห้งแล้ว ถ้าวันไหนแดดดีๆ แต่ถ้าวันไหนแดดไม่ดีก็จะไว้ในที่ลมโกก อันนี้งานที่ตากเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้ อันนี้คือใช้น้ำยาเคลือบที่ ไม่ได้เข้มข้นอะไรมากนะคะ เอาผสมน้ำไปแล้วแหละ ก็จะเป็นกลีบทรงประมาณนี้นะคะ หลังจากเคลือบแล้ว เขาจะไม่ม้วนลงมานะคะ อ่ะ มันก็จะมีพับหักงอได้ เพราะว่า มันใช้น้ำยาที่ไม่ได้เยอะปริมาณเยอะ ไม่ได้แบบข้นเกินไปนะคะ อย่างเช่นทางด้านซ้ายมือนี้ อันนี้คืองานดิบที่ยังไม่ได้เคลือบอะไรนะคะ มันมีโอกาสที่เวลาทิ้งไว้นานๆมันจะงอเหมือนปลาหมึกอะ ได้ แต่ถ้าเป็นตอนฉีดน้ำยานี้ปุ๊บ แล้วเราก็เคลือบทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราจะใช้งานแล้วค่อยหยิบออกมาใช้อย่างเงี้ย งานเขาก็จะไม่งอไปกว่านี้แล้ว เขาก็จะอยู่ทรงแบบเนี้ยตามน้ำยาที่สตาร์ฟเขาไว้ เหมือนเราสตาร์ฟงานชิ้นนี้ไว้ค่ะ เพื่อที่จะเอาไปทำเป็นดอกไม้ประดับตกแต่งนะคะ นี้ทั้งนี้ทั้งนั้นโมขอฝากน้ำยาเคลือบอันนี้ไว้ด้วยนะคะ ไว้ในอ้อมใจนะคะ เอ่อ มันจะมีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลและ ร้อย สองร้อยสี่สิบ มิล <laughs> ต้องนึกก่อนเวลาจะพูดเลยเนี่ย ก็อย่างนี้ก็สามารถเอาไปผสมน้ำแยกอีกทีนึงใส่ขวดอย่างเงี้ย อย่างที่โมแนะนำได้นะคะ เพราะว่าน้ำยาเราอ่ะมันเข้มข้น โมก็จะย้ำเสมอว่าเขาเข้มข้นมากเลย มันสามารถผสมน้ำได้อีกทีนึงนะ ก็เอาไปลองทำลองเคลือบกันดูได้นะคะ ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็สามารถมาแชร์ประสบการณ์ของน้ำยาเคลือบตัวเนี้ยให้โมฟังได้ โมจะได้เอามาพัฒนาและปรับปรุง ชิ้นงาน ชิ้นน้ำยา